สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวฮิมาริไฮเปอร์ MAX นะครับได้รีวิวสักทีนะ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับว่าฮิมาริเนี่ยมันใช้ได้ดีไหม เอาไปใช้งานอะไรเป็นพิเศษได้หรือเปล่านะครับ คือคนอาจจะชอบส่วนตัวนะครับก็อาจจะปั้น max เอาไว้นะ ชอบก็ปั้นนะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายครับ คือตัวนี้นะครับก็จะเน้นเรื่องของความน่ารักนะครับ แล้วก็ skill คือค่อนข้างจะเท่ครับ ส่วน damage เพิ่งมาหยิบจับนะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ย damage หนักมากจริงๆนะ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าเกมน่าจะแอบ buff นะครับในส่วนของ damage เนี่ยทั้ง collabo เลยนะเพราะว่าตัวคู่เทพเทนกะกับเคียวกะเนี่ยรีวิวตอนแรกสุดที่ยังไม่ได้ buff กับหลัง buff เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเฮ้ย damage หนักขึ้นมาครับส่วนการปรับอื่นๆเนี่ยให้แบบอย่างเช่นเคียวกะจะทะลุไหมอันนี้ไม่สามารถให้คำตอบได้ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าเรื่องอยู่ที่ผู้พัฒนาแล้วเขาก็ไม่บอกด้วยว่าสุดท้ายจะเป็นยังไง คือแม้ว่าชากะมันเคย buff ให้ทะลุอมตะได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเปลี่ยนได้ทุกรอบนะ คือเขาก็จะต้องมีมาตรฐานของเขานะครับ คือคงจะคุยกันแล้วล่ะว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรประมาณไหนใครอยากจะรอก็รอแล้วกันนะ แต่ส่วนตัวรอบนี้เนี่ยเราก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าตัวของเทนกะใช้ดี คือบอกเลยว่าใช้ดีจริงครับ damage ทะลุนะครับ แล้วก็ข้ามลึก ถ้าตัวถึงเกียร์ถึงนะครับยังไงก็โหดอยู่แล้วนะแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์โหมดอื่นๆได้ครับ ส่วน PVP เห็นมี top ตำนานนำมาใช้กันนะอาจจะเกมเล่นเองเกมตั้งรับเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึงนะ ก็คือมันเป็นหมุนเวียนน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ด้วยการใช้งานนะอย่างที่บอกครับอันแรกก็ไม่เยอะด้วย คืออย่างที่บอกไปแล้วครับว่าเกมนี้ไม่ได้หมายความว่าต้องมี combo อย่างเดียวถึงจะใช้ได้นะ คือมันต้องมีจุดที่แบบเฮ้ยใช้งานดีจริงๆ ก็หยิบจับนำมาใช้ได้อย่างน้อยก็เป็นเกมนั่นเองนะครับ ส่วนเคียวกะนะคือถ้าไม่ได้ชอบส่วนตัวข้ามก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมจะเก็บเอาไว้ก่อน เพราะว่าจะเอาไว้ลดต้านตีบอสตีให้ดูไปแล้วครับ170 180 190ผ่านสบายเลยนะ ส่วนเดี๋ยว raid บอส collabo เดี๋ยวมาทดสอบเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะส่วนตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าการใช้งานเป็นไงบ้างส่วนเกียร์แน่นอนครับรอบนี้คือเรียกได้ว่า ไม่พลาดจะดีกว่า ฉะนั้นเนี่ยใครยังไม่ได้เปิดอยากจะเปิดเพิ่มเติมนะ Ranger Gear Pack นะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอ ID ผูกอะไรเติมได้หมดนะครับทั้ง Line Facebook Google Apple ครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับแต่บริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากลุงเปิดกาชาได้เลยครับใครสนใจไปดูผลงานได้เลยนะเปิดได้เพียบเลยครับทั้ง Ranger ทั้งเกียร์รีบไปจัดได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอทักแชทและเงียบ add ไลน์หนึ่งช่องทางครับที่ @ลุง988นะครับ กราบขอบคุณนะเป็น ID ของคุณมิกนะครับส่งเข้ามาคือคุณมิกชอบส่วนตัวนะคือเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะไม่ได้ใช้นะครับ เกมตั้งรับเดี๋ยวขอไปดูนิดนึงนะเหมือนเกมตั้งรับก็จะยังใช้เป็น combo อยู่นะครับ นะเพราะว่าเขามีหยุดโอ้หยุด5วินาทีเพียบเลยนะครับนี่ไทกะนะครับยามาโตะนี่ขึ้น9ดาวหยุด5นะนะครับดูเดียสยังโหดอยู่นะครับเมกูมินนะครับยังโหดอยู่นี่ damage จากบาล็อกยังโหดอยู่แต่ว่าเกียร์โดนแน่นอนอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ combo หยุด5ยังตึงๆอยู่นะยังใช้ดีอยู่นะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้ใช้ครับอย่างที่บอกครับว่าชอบก็ปั้นมาเก็บสะสมเอาไว้หรืออาจจะนำไปใช้ประโยชน์อื่นๆได้นะครับขอบคุณน้องมิกนักส่ง ID มาให้รีวิวนะครับเดี๋ยวดูกิวให้นิดนึงแล้วกันนะ นะครับว่าโอ้กิวคนเต็มแล้วนะ เฮ้ยเหมือนกิวจะเทพด้วยนะคุ้นๆอยู่เหมือนกันนะเหมือนเคยเฉียดไปเฉียดมากันอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับฮิมารินะครับมีจุดดีจุดเด่นอะไรที่นำไปใช้งานได้บ้างครับเป็นว่องไวน้ำครับมีพลังโจมตีกายเดิม hyper max อยู่ที่1,600,000ก็ถือว่า เยอะประมาณนึงผมว่าเกมน่าจะ buff นะเพราะว่าทำ damage มันมีอัพเกรดธาตุด้วยนะจริงๆน่าจะเหลือแบบสักนิดนึงอ่ะแต่นี้คือซัดหมดหลอดเลยแสดงว่าเกมน่าจะ buff อยู่เหมือนกันนะพลังชีวิตก็ให้มา6ล้านครับตำแหน่งยืนพอได้อยู่นะจุด300ครับเคลื่อนที่80ก็อาจจะไม่ได้ไวนะครับก็อาจจะประมาณหนึ่งค่อนข้างไปทางช้าความเร็วในการโจมตีสูงเลยนะนะครับถ้าเกิดอยากจะใช้ทางคลิก็ใช้ประโยชน์ได้ครับ cooldown จะปกติครับ ultra 9 hyper 13 max หันครึ่งครับแร่ธาตุในร่าง hyper ก็ยังไม่ได้สูงมากนักนะครับ skill 1ครับอย่างเท่เลยสาวสวยติดอาวุธหนึ่ง skill นะอย่างเท่เลยนะครับก็ยกปืนขึ้นมายิงปืนเลเซอร์ครับเสียดายอยู่กันนะน่าจะลึกน่าจะข้ามอยู่ น่าจะลึกน่าจะข้ามได้มากกว่านี้นะ skill นี้ครับก็330จุด cooldown skill 12วิก็เรียกได้ว่าก็ลึกได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าดูแล้วไม่ได้ข้ามอะไรเป็นพิเศษนะ skill ก็ไม่ได้ทะลุด้วยนะครับแล้วก็เป็นแค่ damage แล้วก็ลดการกายกันเวทเหมือนแบบ ตัวสะสมจริงๆอ่ะยก skill ดึกดำบรรพ์อ่ะใช้คำนี้ยก skill ดึกดำบรรพ์มาใช้นะอันนี้เหมือนกันนะเพิ่มพลังโจมตีครับติด cri แม่นยำอาจจะเอาไว้ buff ตัวกันบินก็ได้ในกรณีที่แบบโอ้เจอบินโหดเหลือเกินเอามา buff กันบินก็ได้นะครับ ทาง cri ผมว่าน่าจะกลับมายากแล้วมันมาถึงยุคนี้แล้วมันผ่านยุคแรกมาแล้วผ่านยุคพีโก้มาแล้วเนี่ย skill นี้มันก็เลยอาจจะหวังผลไม่ค่อยเท่าไหร่นะเหมือนจะเห็นแวบๆว่า buff หน้าป้อมไม่แน่ใจเดี๋ยวทดสอบอีกทีนะกว้าง260จุด cooldown skill ultra 12 hyper 9ครับ ความสามารถ hyper เป็นบาเรทัสเวอร์ชัน1นะก็โดนยิง1ดอกหายไปเกียร์ผมใส่ประมาณนี้นะครับก็เปลี่ยนเกียร์ไปนิดนึงนะเพราะว่าเดิมน้องใช้ปืนมาเนต sniper ผมเปลี่ยนเป็นคาถานะมาก็ได้อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูความน่ารักสดใสนะตัวนี้เน้นครับน่ารักสดใสคือต้องบอกแบบนี้ว่า ถ้าคนที่เล่นเกมนี้มานานอยู่ประมาณหนึ่งต้องใช้คำว่านานอยู่เหมือนกันนะเราจะเห็นอยู่เหมือนกันนะครับว่า บางทีทอง1เพชร3เพชร2อ่ะเราจะเห็นต่างชาติครับใช้ Ranger แบบ ตัวที่แบบว่ามันไม่ใช่ตัวในกระแสไม่ใช่ตัวเก่งไม่ใช่ตัวโหดมากนักเนี่ยเน้นเป็นตัว collabo เขาปั้น9ดาว max กันหลายตัวนะส่วนเกียร์ก็ตามสภาพบางทีก็ใส่มั่วซั่วบ้างบางทีก็มีเกียร์ดีๆบ้างเขาก็ยังเล่นอยู่ในลีกที่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นลีกต่ำนะบางทีเพชร3เพชร2เนี่ยแล้ว bot มันโหดขึ้นมามันก็โหดได้อยู่นะนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกบางตัวเนี่ย9ดาว max เกียร์ถึงมันจะโหดมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเลือกใส่ตัวดีๆมันก็จะดีกว่านะครับ อาจจะเอา skill น้อยนิดนึงครับเพราะว่า ไม่ได้ใส่อัตราการออก skill ส่วนความถึกโดนตีโอ้โหนี่โอ้ยทีเดียวแตกครับ นี่เมื่อกี้ผมลองไปทีนึงเหมือนกันเลยครับดอกเดียวแตกเลยครับโหดมาก คือ damage มันหนักอ่ะค่อนข้างจะหนักนะครับแต่ว่าพอไม่ทะลุเนี่ยก็ตามนั้นครับว่ามันจะใช้ยากจริงๆนะเดี๋ยวลองไปดูการข้ามตัวนิดนึงนะครับ คือจุดเด่นที่เห็นครับก็แจกความน่ารักนะ skill เท่ครับยกปืนขึ้นมานะส่วน buff ก็ไม่ได้แบบ หวือหวาอะไรมากมายนะครับทางคลิก็อาจจะนำไปใช้เฉพาะทางจริงๆนะหรือไป buff ตัวกันบินนะซึ่งถ้าเกิดใช้แค่นั้นก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ น้องน่ารักนะครับนี่ชักปืนขึ้นมายิงเปี้ยง แล้วเงียบกริบเลยครับเดี๋ยวก่อนนะยิงแล้วยังไงเนี่ยพี่เอ้ยเดี๋ยวผมช่วยน้องนิดนึงครับ เอาไปอัดหน้าป้อมนะ ถ้ามาตัวนี้ก็คงเข้า concept นะเน้นสะสมสวยงามครับหรือเอาไว้ buff เป็นตัว ใช้ buff คะแนนวิ่งนะครับ Damage ไม่ได้ข้ามอะไรมากมายครับก็ เน้นไปที่ความสวยงามนะ ส่วน barrier 1เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันติด bug ไปกับ barrier 2หรือเปล่านะคือ barrier 2นี่ ไม่แน่ใจว่ามันหายหรือยังนะผมยังรู้สึกมันแปลกๆอยู่นะครับแต่ barrier 1รู้สึกว่ายังไม่ค่อยมีอะไรยังรู้สึกว่าก็ยังใช้ได้แต่ว่าเดิมมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะก็ไม่ได้ค่อยได้ข้ามอะไรเป็นพิเศษนะตัวนี้นะ ส่วนทางคลีก็ อาจจะไม่ได้มีอะไรจริงๆครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกับ Ranger ดูดีกว่า มาลองน้ำเจอน้ำนะครับ อันนี้ลองเอามาทดสอบตีกันดูครับ ผมจับมาเจอยามาโตะก่อนยามาโตะไม่ได้ถึกอะไรมากมายนะแต่จุดเด่นของยามาโตะคือ buff เขาแรงครับ buff เขาวิ่งนะฮะ buff เขาให้ตัวอื่นวิ่งไปค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกันครับแล้วก็ความสามารถ9ดาวมีหยุด5นาทีดูนะ นี่ ยามาโตะคือ โอ้โหเจอ ดูแล้วกันนะตัวเก่าตัวใหม่ครับอย่างที่บอกครับ Ranger เนี่ยในคริน้องหนักมากเฮ้ยไอจุดนี้ผมว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยน่าสนใจไม่ใช่น้อยครับว่าไอ้ buff cri เนี่ยแต่ว่าตัวต่อตัวนะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งครับว่าตัวต่อตัวมันก็จะจบที่สภาพนี้ครับคือถ้าเกิดเล่นเป็นทีมเนี่ยมีอมตะมันก็จะ ใช้ยากใช้คำว่าใช้ยากเดี๋ยวผมลองอีกตัวหนึ่งดีกว่าเอาชินจังนะครับคือด้วย damage ก็ไม่ทะลุนะ cri ก็ไม่ทะลุอยู่แล้วนะครับมันก็เลยใช้ยากแน่ๆครับเอาจริงครับแต่ว่าทดสอบ1ต่อ1เนี่ยถ้า Ranger ไม่มีอมตะปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมัน cri หนักนะคือเกมน่ะทำ จำนวนเลข cri เนี่ยคูณแบบ over ผมใช้ว่า over แต่ปัจจุบันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเมื่อก่อนคือ over เฮียเลยครับจริงๆนี่ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อนนะชินจังเดี๋ยวขอดูชินจังนิดนึงนี่ชินจังมันก็เหมือนมี buff cri อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ชินจังชินจังก็มีชินจังมีอัตราติด cri นะครับค่าความเสียหายที่เขาคิดโอ้โหน้องเฮ้ยโหดว่ะ เฮ้ยโหดอยู่เหมือนกันนะแต่อย่างที่บอกครับว่าใช้จริงเนี่ยมันจะต้องนำไปใช้กันเป็นทีมมาเดี๋ยวผมลองขุดตัวน้ำ มาลองเล่นดูซิว่าจะมีตัวไหนที่มันพอจะมา ต่อกรได้บ้างครับ ลองเจสสิก้าบัตเต็ดดูแล้วกันนะเป็นตัวที่แบบว่าหลายคนบอกว่า ใช้บัตเต็ดดีกว่าเคียวกะ ก็มีส่วนจริงในบางส่วนนะแต่ว่าก็ไม่ทั้งหมดนะครับอย่างที่บอกครับว่า บัตเต็ดมันมีทะลุบัตเต็ดจริงๆคือดีเลยนะผมก็ไม่ได้เถียงนะผมก็ว่าตรงๆบัตเต็ดคือจริงๆก็ใช้ดีนะครับแต่ว่าคือมัน Ranger มันมีเรื่องของความเก่าด้วยครับแล้วก็เรื่องของ Ranger นะของตัวเกมบางทีมันก็เลยมีปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นครับแต่ส่วนไอ้ติด bug พิเศษอ่ะมันดีอยู่แล้วครับอันนี้ดูเอาแล้วกันนะว่าคลิมันแบบ มันแรงอ่ะ แบบเป็นตัวรองที่เกมแบบทำออกมาแรง ฉะนั้นนะ ถ้าสมมติ PVP ผมก็ยังมองเหมือนเดิมตัวแบบนี้ก็ว่าตรงว่ามันก็ไม่ได้แบบเจ๋งๆอะไรมากมายนะแต่ไอ้คลิแรงแบบนี้นะผมว่าอาจจะแบบเอาไปตีด่านยากตีหอคอยอะไรแบบนี้นะเพราะว่าไอ้คลิพวกนี้เนี่ยเวลามันแรงมันก็แรงจริงจัง นี่เฮ้ยมันก็แรงจริงๆนะนี่คือขนาดเอาธาตุน้ำมาตีนะเดี๋ยวผมลองเอา โหดๆมาหน่อยสิดูสิเริ่มสงสัยแล้วว่าแบบหูทำไมตีหนักเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมลองเป็นไก่ทองเลยดีกว่าแต่ว่าไก่ทองยืนค่อนข้างจะไกลนะ นี่เน้นทดสอบกันเป็นหลักเลยครับเพราะว่า PVP อาจจะตีตั้งนิดนึงแล้วกันนะ กลัวไปทำเขาแพ้ครับเขาชนะต่อเนื่องมาอยู่ด้วยนะ มาครับลองเจอกับไกลทอง ไกลทองยืนไกลครับไกลทองก็คริเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่น่าจะเทียบกันได้นะเพราะตัวนั้น9ดาวแม็กเขาโยนคริมาแล้ว โอ้โหแต่กว่าเราจะไปถึงนะก็ช้านิดนึงครับคือด้วยน้องเคลื่อนที่นะอาจจะไม่ได้แบบรวดเร็วอะไรบ้างนักนะครับ ถ้ามีตัวมายืนขวางน่าจะดีกว่านี้ อันนี้คือกว่าจะยืนเข้าตำแหน่งครับอย่างที่บอกครับ Ranger แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีจุดดีจุดเด่นจุดด้อยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมลองหาตัวมาขวางให้น้องดูดีกว่าขอลองดูอีกสักทีหนึ่งนะ ไม่แน่ใจว่า มีแบบพวกดุริยางบ้างไหมนะครับ คือผมจะชอบใช้พวกบูดุริยางมายืนขวางนะไม่รู้ว่าได้มีการปั้นไหมยังไม่ได้ปั้นเหมือนไอดีจะยัง ใหม่ๆอยู่นะไม่มีครับลองดูครับแต่พลังมีตัวอะไรเอาความมาขวางนิดนึงแล้วกันมาเอาความไม่มี damage โอเคจะลองดูครับว่ามันแบบครินะครับ สู้กับ ไกลทองได้ไหม อื่นๆไม่ต้องไปดูอะไรมากนะคือมันก็ไม่ค่อยมีอะไรจริงๆครับแต่ว่าจุดที่ผมลองทดสอบแล้วแบบว่าตกใจนะครับส่วนหนึ่งก็คือเฮ้ย damage skill หนักจริงๆแล้วก็ cri ก็หนักจริงๆครับ ว่านอกนั้นอื่นๆก็อาจจะไม่ได้มีอะไรนะครับคลิกเข้าไปหนึ่งทีเป็นไงบ้าง ไปไม่ถึงจริงนะแต่ว่าอันนั้นมัน9ดาว max นะ อย่างที่บอกครับทดสอบก็ต้องทดสอบให้มันถึงจริงๆนะครับผมยังไม่ทันง้างเลยน้องกำลังจะชักขึ้นมาครับ หงายเลยครับอย่างที่บอกครับว่า skill กระเด็นเนี่ยมันมีผลนะกำลังจะชัก damage skill ขึ้นมาครับกำลังจะออก skill นะ นะครับโดนกระเด็นปุ๊บนี่คือนับ cooldown skill ใหม่เลยนะครับแล้วตัวนี้ cooldown skill มันนานด้วย จำเป็นจะต้องมี ตัว reset skill นะครับ แต่ได้ยิงสักทีหนึ่งไหมอุตส่าห์พกเพื่อนมาช่วยแล้วนะเดี๋ยวลองดูครับ อยากจะดูแค่แบบ cri โดนเขาเนี่ยเขาเดี้ยงบ้างไหมเนี่ย9ดาว max นะครับ ซัด damage ไม่เข้านะครับ ยิง cri ไปบ้างเป็นไงผมกด auto ดีกว่า อยากจะรู้ครับอยากจะรู้ครับ แต่แบบนี้ผมไม่ได้เอามาเทียบกันนะต่อให้มันชนะผมก็จะไม่ได้เทียบนะบางทีคนอาจจะเพิ่งมาติดตามผมใหม่ๆนะครับคือเราทดสอบเพื่อที่จะให้ดูว่ามันทำอะไรได้บ้างเราไม่ได้ยึดนะว่าแบบเฮ้ยรอบนี้ชนะคือเก่งไม่เกี่ยวครับทดสอบคือเราทดสอบให้ดูว่ามันใช้ประโยชน์อะไรตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวลองอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะเอาเป็นบากิดีกว่าเอามาเห็นมีคนบอกว่าพี่รีวิวบากิหน่อยบอกว่าบากิ buff อย่างงู้นอย่างนี้งั้นผมไม่เห็นมีข้อมูลใดๆอัปเดตเข้ามาเลยนะครับว่ามีการ buff ตัวบากินะครับคือบากิผมมองว่ามันก็ใช้งานได้ตามปกติอยู่แล้วนะเอาตรงๆครับบากิผมก็ยังมองว่าก็เป็นตัวที่ใช้งานได้ดีนี่ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้มี ไม่ได้มีการ buff อะไรขึ้นมาเป็นพิเศษนะ นะครับแต่ว่าตัวเดิมมันก็ใช้ดีอยู่แล้วอันนี้ ตีเราต้องชนะอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมเอา อควาออกก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเอาเปรียบนะเพราะว่าเราชนะธาตุเดี๋ยวลองดูแล้วกันครับ เจอบากินี่บากิไม่รอดแน่ๆนะ ต่อให้9ดาว max ด้วย อันนี้เราไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่าชนะธาตุตามหลักการมันจะต้อง เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ดูซิบากิซัดเราเต็มที่บากิก็ได้แค่ stun นั่นแหละจะถึงขั้นตายไหมเราชักยิงเข้าไปโอ้โหไม่เข้าครับอ๋อบากิมีอมตะ ลืมครับบากิมีอมตะนะดูครับมาให้ดูครับว่าซัดกันยาวๆครับเป็นไง เนี่ยในเห็นเป็นตัวอย่างนะครับว่า Ranger เนี่ยถ้ามันไม่ทะลุครับหรือว่าแบบพึ่งคลีอย่างนี้นะเจออมตะไปง่อยอยู่เหมือนกันครับเพราะว่ามันยิงไม่เข้านะครับ นะครับส่วนคำถามนี้เห็นมีคำถามมาอีกแล้วนะครับว่าถ้าใส่แม่นยำ skill 100% มันจะตีโดนเทียบเท่ากับโดนแน่นอนไหมไม่เทียบเท่าครับไม่ใกล้เคียงด้วยครับ ความแม่นยำ skill เนี่ยต่อให้ใส่เกิน100ครับก็จะนับสูงสุดแค่ 80-95% อันนี้แล้วแต่ patch นะผมจะใช้ตัวเลขนี้เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะเป็น 95% แล้วเกมเขาเคยปรับมาเป็น 90 เปอร์นะครับแล้วก็ไม่แน่อนาคตอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าสมมติแนวโน้มเขาต้องการให้แบบ Ranger มันแบบไม่ได้คงกระพันน่ะมันอาจจะปรับลงมาเป็นแบบเหลือแค่ 85 หรือ 80 เปอร์นะครับก็คือใส่เกินไปก็จะคำนวณได้แค่นั้นไม่งั้นมันก็เป็นอมตะไปหมดเลยนะ นะครับนะต้องคิดในจุดนี้ด้วยนะครับ ซึ่งนะแม่นยำ skill ใส่เข้าไปมันก็จะมีเงื่อนไขนะครับ Ranger ชนะธาตุแพ้ธาตุเป็นตัวมีค่าแฝงใส่เกียร์หักล้างครับมันก็จะมีเงื่อนไขพิเศษที่จะนำมาหักล้างความแม่นยำ skill นะแต่ว่าตี skill โดนแน่นอนก็คือโดนแน่นอนครับ 24% ติดปุ๊บคือไม่มีเงื่อนไขใดๆเลยนะครับของ 24% ที่ติดนะ อ่ะประมาณนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวไว้บากิค่อยจับมารีวิวเป็นแบบฉบับเต็มๆแล้วกันนะ เดี๋ยวเราลองนำน้องไปเล่น PVP ดูบ้างครับเดี๋ยวน้องจะ เสียใจไหมอ่ะมาลองมาเล่นดูกันนะครับ แพ้อย่าว่ากันนะคุณมิกนะครับส่งไอดีมาให้รีวิวทำสถิติสวยหรูครับไปเล่นเขาแพ้เฉยเลยครับ มาครับรอบนี้บัฟน้ำดูซิว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างครับ น้องจะมียิงตะกง skill ให้หงให้หายให้เห็นไหมนะเพราะว่าเล่นเป็นทีมเนี่ย มันก็จะมีตัวช่วยในการล้างอมตะนะ มีตัวช่วยนะครับ ดูดิเรากองอยู่หน้าป้อมเป็นไงบ้าง บินไปไม่ถึงครับ เฮ้ยแต่ตัว Ranger เราค่อนข้างจะตึงนะแต่น้องเขาไม่มีเกียร์โดนแน่นอนครับมีน้อยมากเหมือนจะไม่เห็นเลยนะน้องไม่มีเกียร์โดนแน่นอนเลยครับเท่าที่ดูนะน้องจะไปเด่นเอาเกียร์ ป้องกันกับตกแต่งนะครับที่ค่อนข้างจะมีดีอยู่หลายชิ้นนะครับก็คือเป็นพวกอัปเกรดธาตุนะครับ damage ก็จะหนักโคครับส่วนหยุด5วิธีแน่นอนครับในเกมนั่นเองเนี่ยจำเป็นจะต้องเล่นสักพักหนึ่งนะครับแล้วมันจะแสดงประสิทธิภาพออกมาให้เห็นนะ ว่ามันจะช่วยได้ครับแต่ถ้าเกิดแบบว่าบอทมันบูตั้งแต่แรกเนี่ยอันนี้ก็จะเหนื่อยนิดนึง เฮ้ยจะถือว่า ID ตัวสวยนะอันนี้ก็ตรงๆครับว่าไปต่อได้เลยนะครับที่เหลือก็เปิดเกียร์เดือนนี้ดิแต่เหมือนจะไม่มี ruby เลยนะไม่แน่ใจผมเล่น Android ครับ ruby มันมีเป็นศูนย์เลยครับ ruby เป็นศูนย์เลยครับไม่แน่ว่าน้องอาจจะซ่อน ruby อยู่ที่ iOS หรือเปล่านะครับโอเคชนะได้นะครับนำน้องมาติดทีมนะครับยิงปืนกันสวยงามสวยงามครับเป็นกินอะไรเยอะนะครับ Ranger สมัยนี้คือเราวิเคราะห์กันง่ายครับว่าตัวไหนใช้ดีตัวไหนใช้ไม่ดี ใช้ดีแบบเฉพาะกิจไหมใช้ดีเฉพาะทางไหม อย่างผมจะพยายามหาทางมาให้ใช้ให้ได้ครับซึ่งถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้จริงเดี๋ยวขอดูเกียร์น้องอีกทีดิเหมือนเมื่อกี้เห็นว่าแบบว่าจะไม่มีเกียร์โดนเลยนะครับอันนี้ไม่มีอยู่แล้วนะอันนี้ไม่มีครับ ไม่มีเลยครับนะครับก็น่าจะเป็นพวกอัปเกรดธาตุนี่อัปเกรดธาตุนะ อันนี้ก็น่าจะเอาโอเคลดแร่นะครับ เบื้องต้นเป็นประมาณนี้ โอ้จะอยู่เพชรหนึ่งแต่ว่าน้องมีบินนะแล้วก็น้องก็มีตัวไอ้นี่ด้วยครับ บาวฉลามครับอย่างทีมนี้เดี๋ยวลองดูไปเจอหนักๆตึงๆแต่เราบินครับเราบินดูครับแล้วน้องมาเยอะคือผมรู้สึกว่าน้องดูมีแอบถึกอยู่บ้างอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า ในส่วนของตีนะครับ ด่านปกติที่ผมเล่นอยู่เป็นประจำโดยปกติโดนบอสตีหนึ่งทีต้องตายแล้วอันนี้คือเราเห็นความผิดปกติว่าบางทีคือโดนตีแล้ว ไม่ตายครับค่อนข้างแปลกอยู่เหมือนกันนะ คือไม่สามารถห้ามตอบได้บางทีเกมมันจะมีสิ่งลี้ลับเกิดขึ้นนะคือบางทีมันเป็นบั๊กหรือเกมใส่อะไรมาก็ไม่รู้ครับหรืออาจจะเป็นเพราะ patch อย่าง Ranger บางตัวอาจจะแบบอยู่ดีก็เก่งขึ้นมานะเพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับ patch ก็เป็นไปได้ครับที่ เกมไม่ได้ตั้งใจนะผมบอกเลยนะครับว่ามันมีบางเรื่องที่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจครับ คือด้วย patch เนี่ยมันออกมาแล้วมันทำให้ ผลออกมาเป็นแบบนี้ก็ตามนั้นนะครับ เฮ้ยไหวปะเนี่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 ย ไม่ไหวครับ บินช่วยหน่อยผมปล่อยละปล่อยมือละ ปล่อยมือละ นี่เรียบร้อย สู้ไม่ได้ใช้บินเลยครับพี่เอ้ยนะครับ นะอาจจะลองเล่นแบบนี้นะบินคือมันไปได้ถึงไหนถึงกันนะทำคลิปให้ดูหมดแล้วครับขึ้นอยู่กับการจัดตัวกับเทคนิคต่างๆอะไรประมาณนี้นะอ่ะก็นำมาเล่นกันประมาณนี้อ่ะตอนเล่นเดี๋ยวให้น้องมิกนะครับไปให้คุณมิกเอาไปเล่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่สะสมสวยงามอ่ะอย่างที่บอกครับว่าถ้ากบเหลือกบล้นนะครับอาจจะปั้น max ทิ้งเอาไว้ครับหรือไม่ก็สะสมทิ้งเอาไว้ในคลังของผมเนี่ยเอาจริงๆหลาย ID ผมเป็นแบบนั้นนะบางทีแบบดองจนลืมเลยครับว่าอ้าวมีตัวนี้ด้วยเหรอก็มีอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เน้นสะสมสวยงามนะครับจะใช้จริงจังก็ damage หนักจริง damage skill คือหนักจริงนะแล้วก็ buff cri เนี่ย cri ค่อนข้างจะหนักจริงเห็นผลจริงแต่ก็เมื่อกี้ตีกับบากิเห็นแล้วนะว่าจริงๆเนี่ยบากิต้องแตกกระจายแต่ว่าบากิมันมีอมตะแล้วก็บากิอมตะค่อนข้างจะถี่แล้วก็นานด้วยด้วยความที่ว่าเป็น9ดาว max นะครับฉะนั้นเนี่ยการใช้งานภาพรวมก็อาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะสำหรับตัวของฮิมารินะครับรอบนี้เอาจริงเนี่ย ผมก็ให้เอาไว้3ตัวตรงๆนะครับ ตามตัวตรงไม่ใช่หวยนะก็ให้3ตัวตามนั้นเลยครับใครไม่ชอบก็ผ่านนะคือ บางทีอย่างที่บอก ID บางคนเนี่ยเขายังต้องการอยู่นะครับเทนกาดผมว่าเจ๋งจริงข้ามเดือนเราจะ ไม่ได้พูดถึงว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงครับถ้าตัวถึงเกียร์ถึงเนี่ย damage ทะลุกับการข้ามลึกถ้ามันยังอยู่มันก็โอเคอยู่แล้วครับแล้วมันเป็น damage หลักกับพิษใช้ประโยชน์ได้ยาวนานนะครับสำหรับทีมที่ต้องการ damage คืออย่างที่บอกว่าเกมนั่นเองเนี่ยเอาตัวไหนก็ได้ครับที่มันนำไปเล่นแล้วชนะง่ายชนะไวตัวนี้ก็เลยมองว่าเฮ้ยนำมาใช้ได้อย่างน้อยก็เกมนั่นเองนะครับแล้วก็โหมดอื่นๆครับส่วนเคียวกะนะครับก็อย่างที่บอกผมชอบตรง buff นะครับแล้วก็ลดต้านส่วน damage พอไม่ทะลุก็อาจจะใช้งานยากจริงๆครับส่วนชูชูเนี่ยเกมทำมาดีใช้ได้นะเพราะว่ามันเป็น damage ทะลุนะครับแล้วก็ stun นะแต่ว่าข้อเสียก็ตามนั้นครับว่า ถ้า damage มันอะช้าครับแล้วมันต่อเนื่องกันมันก็เลยค่อนข้างจะช้านะครับถ้าไม่ช้าผมว่าชูชูค่อนข้างจะเก่งขึ้นมาเลยนะครับเรียกได้ว่าอาจจะแบบเรื่องของการใช้งาน PVP นะ ชนะเคียวกะเลยเอาตรงๆอันนี้คือถ้า PVP อย่างเดียวนะชูชูคือทำมาค่อนข้างจะดีกว่าเคียวกะนะครับส่วนตัวนี้ก็น้องเล็กสุกฮิมารินะครับก็อาจจะใช้งานได้ ประสิทธิภาพดูอ่อนที่สุดถ้าชอบก็ปั้นมาใช้งานนะซึ่งคุณมิกชอบส่วนตัวครับก็ปั้นมาใช้นะครับเอาวันนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ครับอยากได้ Ranger อยากได้เกียร์อยากจะแพ็คนะมีทุนอยู่นะครับหรือว่าปิดลีก PVP นะครับ ruby ขาดนิดนึงกำลังจะการันตีเกียร์นะเอาไว้สุดนะอย่างน้อยๆเกียร์เดือนนี้ก็เจ๋งนะครับส่วน Ranger ก็อย่างที่บอกผมชอบผมก็เปิดอยู่เหมือนกันนะมีทุนอยู่ครับรีบไปเติมเลยครับที่ร้านลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกกว่าภัยเติมไวไม่ต้องรอครับ ID ผูกอะไรก็เติมได้หมดนะทั้ง Line Facebook Google เปิ้ลครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับเดี๋ยวติดตามร้านลุงไว้เผื่อมีโควต้าดอยมาต่อให้ไม่มี iOS ก็ยังถูกที่สุดนะครับแล้วก็บริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม ruby แพ็ค ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากลุงเปิดกาชาได้ครับรีบไปจัดเลยครับแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอทางชนะเงียบ add ไลน์เป็นหนึ่งช่องทางครับที่@ ลุง988กลับขอบคุณคุณมิกอีกครั้งนึงครับวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ